นี่โอ้โหมะขาม
ครับ ก็หิน
ก่อหินนี่
อันนี้ก็10,000 กว่าบาทครับ
สวยมากนะครับ
อย่างเงี้ย10,000 กว่าบาทสองคนยก
โอ้โหนี่ครับมาดูตะโกต้นนี้
ครับไม้ประกวด
อันนี้ลุงต้อยเปลี่ยนดินเหรอครับหรือว่ายังไง
ยังไม่ได้เปลี่ยน มาอย่างเงี้ยอยู่เงี้ยครับ
อ๋อมาอย่างนี้
ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่
อ๋อ ตอนที่ผมมายังไม่เขียวขนาดนี้เนาะ
ครับ
อันนี้แป๊บเดียวนะครับเขียวสวย
เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
กิ่งแบบ
เพราะไม้มาครั้งแรกๆส่วนมากจะเป็นไม้โทรมๆมา เราก็มาปรับปรุงเอา
สวยมากนะตะโกอันนี้มันตะโกใบอะไรครับลุงต้อย
ใบ
ใบทับทิม
ทับทิม ครับ
โอ้โหสวยมากนะ
ใบทับทิม
ต้น ลงตัวมากต้นนี้สวยมากต้นนี้ก็ราคา
ใบทับทิม หลักหมื่น
หลักหมื่น
ครับ อันนี้หลักพัน
มีหลักพัน ครับเป็น โอ้โหมี
เนี่ย
ตะโกอันนี้เป็นตะโกใบใหญ่เนาะ
ตะโกป่าตะโกนา
ตะโกป่า อันนี้หลักพัน
หลักพันอย่างเงี้ยหลักพัน
อันนี้โอ้ลู่ลมอันนี้ลมแรงไปหน่อย
ลู่ลม ครับ
ตัวนี้
มาสัง
มะสัง
ครับ นี่หลักหมื่นเหมือนกัน
หลักหมื่น
อันนี้มาแสงครับเนี่ยใครที่ไม่เคยเจอมาแสงก็เนี่ย
นี่ครับมะแสง อ๋อนี่ไงมะแสง
ครับเนี่ยมาแสง
มะแสงนะครับ
<laughs> มาแสง
มะแสง
กับก่อหิน
เนี่ยมันจะมีมะสังนี่มะสัง
<coughs> ครับ
นี่มะแสง
ใบจะคล้ายๆกันเนี่ยอันนี้หนามจะสั้น มาแสงหลักหมื่นครับ
โอ้โห มะแสงนี่ก็ หลักหมื่น
หลักหมื่น
โอ้โหสวยมากนะครับ
มาแสง
ฝั่งโน้นใช่ไหมครับหน้าไม้ หรือ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้อ๋อ
ฝรั่งเนี่ยอยู่นี่ครับ
โอ้สวย
เนี่ยหน้าไม้อยู่นี่
มะแสงโอ้รายละเอียดนี่ยิบเลยเนาะ
ครับ ครับ
ยิ่งถ้ารีดใบออกเห็นโครงสร้างนี้น่าจะแบบ คือละเอียดมากอะ กิ่งคือ
มาแสง
มันขึ้นมาแสง นี่ครับต้นนี้
นี่ ไก่ภูเขา
ไกลภูเขา
ครับ
โอ้
<coughs> ไก่ภูเขา
ไกลภูเขา ต้นนั
ไก่แดง้
นข่อยเหรอครับลุงต้อย
ข่อยครับ
เนี่ยสวยมากเลย
ข่อย
ตัวนี้ก็ฟอร์มประกวดนั่นนี่เนาะ
ฟอร์มประกวดครับ ข่อย
สวยมากต้นนั้นข่อยราคาประมาณเป็นหมื่นเนาะ
เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่นครับ
เยอะนะครับ
อันนี้ก็ตรงนี้ใบ
อันนี้ก็ข่อยเหมือนกัน
ข่อยเหมือนกัน ครับ นี่ยังไม่ได้รีใบ
นี่บอนไซข่อย
ครับ ข่อย
นี่ก็ ต้นนี้ก็หลักหมื่นนะเนาะ
หลักหมื่นครับ
ข่อย
ครับ
โอ้ข่อยสวยมากเลยเนาะหนึ่งสอง อันนี้ก็ตะโก
ตะโกใบทับทิม
ใบทับทิมนี่ข่อยอีกต้นหนึ่ง
ครับ ครับ อันนี้ ด่าง
โอ้โหสวยมากเลย
คอยด่าง ครับ
ข่อยด่างเหรอครับ อ๋อเนี่ย
คอยด่าง ด่าง
ตอนผมมาใบมันยังไม่ออกขนาดนี้เนาะ
เนี่ยแดง
เนี่ยครับใบ
ด่างนะ ครับ
ข่อยด่างนะ โอ้ถ้าเป็นไม้ด่างนี่ราคาน่าจะสูงนะ
ครับ สูงครับเนี่ย แล้วก็ตอนนั้นเข็ม
สวยสวยโอ้เข็มต้นนั้นดอกก็เริ่ม
เริ่มมาครับเริ่มมาครับ
อันนี้มันโรยหรือเริ่มมาครับเนี่ย เริ่มมาเนาะ
ครับ
อ๋อต้นเข็ม
ก็ยังไม่กล้าให้ปุ๋ยมันเยอะเดี๋ยวมันช็อก
อ๋อ
ไม้มันไอ้นี่มาขาดการบำรุง
นะครับ อย่างนี้ก็คอยต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โห
หลาย
แพงครับ
หมื่นอยู่เนาะ
ครับ นี่ไม้ประกวด
หลักหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ใบโอ้โหสวย นี่ต้นนี้ก็
อันนี้หนูลายังรอเป็นกระถาง
เริ่มเขียวแล้วโอ้โห
นะครับรอเป็นกระถาง
มอดตากแดดถ้า
หนูลา
ฝนตกนี่ชุ่มสวยมากเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหล่ะอันนี้ก็ขายไหมครับลุงต้อยขายเนาะ
ขายครับขายมาเลยครับ
นี่ต้นนี้
อันนี้
คอยอีกครับนี่
ข่อย ครับ
ต้นนี้ ข่อยนะครับสวยมากอันนี้ลำต้นมาโอ้โห
ครับ
แล้วก็มาสร้างพุ่มตรงนี้นะสวยมากนะต้นนี้
ข่อยหนู
ข่อยหนู
อันนี้น่าเขาข่อยหนูครับ
ต้นนี้ก็ราคาหลักหมื่น
หลักหมื่น ครับ
สวยนะครับต้นนี้สวยมากเลย ประกวดก็ได้
ได้เลยฮะ
ใครสนใจก็เดี๋ยวโทรมาครับ
มาคุยกันได้ครับ
โอ้โห ไม้สวยเยอะมากครับนี่ดูตะอย่างนี้เนี่ยตะโก
ตะโกทับทิม
ดูฟอร์มนี้ โอ้โห สวยมาก คือรายละเอียดข้างในนี้ยิบเลยนะครับ อันนี้ก็หลักหมื่นนะครับลุงต้อย
ตะโก ครับหลักหมื่นครับ
สวยสวย อูเยอะนะครับนี่ใครสายบอนไซนี้ต้องมานะครับที่สวนนี้นี่ คือ มีให้ชมเยอะ
ครับ
คือไม้ที่เราไม่เคยเห็นนี่ก็ได้เห็นนะครับว่าต้นไหนมันทำบอนไซได้
ครับ
มีอย่างเทียนทะเลนี่ก็
เทียนทะเลก็มีครับครับ
ราชาบอนไซนี่ก็มี เป็นเทียนทะเล คือเยอะนะครับแล้วก็จะ
ก็จะมา
โซนนู้น โซนนู้น
อันนี้ก็จะเป็น มาสังครับ
มะสัง นี่ครับมะสัง
รอเป็นกระถางไม้พวกนี้ครับ
อันนี้ก็มะสังมะสัง
ครับมาสังอันนี้
พวกนี้ก็หลักพันมาลุงต้อยหรือหลักหมื่น
หลักหลายพันครับ
อันนี้หลายพันนะครับพันกว่า
ครับอันนี้ก็ น้ำพรม
หนามพรม
อันนี้น้ำพรม
พรมเก่าแก่จริงๆคล้ายๆตะโกนะไม้มีอายุ โอ้ <coughs> มาดูโซนนี้นะครับ
ครับไม้เล็ก
ไม้เริ่มไซส์เล็กลงมาคนเดียวยก
ครับ คนเดียวยกครับ
นี่ครับอันนี้อะไรครับคุณต้อยมะสัง
มาสังครับ
ดูดิไซส์นี้
ครับ
อันนี้สวยนะไซส์กระถางก็เข้า
ครับ มาสัง
อันนี้หลักพันหลักพันนะครับคุณต้อย
หลักพันครับอันนี้ กลางภูเขา
พวกตระกูลไซส์ไกลกลางอะเนาะ
ครับกลางภูเขา
อันนี้กลาง
ครับ
มันต่างกับ
ไซส์น่ารักน่ารัก
ไกลเนาะ
ครับ
อันนี้โม
โมกลาครับ
กลา
อันนี้โมกพวง
นี่โมกลา นี่โมกพวง
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูนะครับ
ครับ
โมกลา โมกพวงโมกหนูลา
ครับ ครับอันนี้
โอ้ เข็มต้นนี้สวยมาก
เข็ม เข็มครับ
น่ารักมากเลย
เข็ม
อันนี้ราคายังไงครับลุงต้อยนี่
อันนี้ 1,000 กว่าบาทเอง <laughs> เงี้ย
อ๋อ 1,000 กว่าบาท
ของขวัญปีใหม่
โอ้สวยมากนะต้นนี้กระถางก็เข้า
โอเคเลยเนี่ย ก็มีให้เลือก3ต้นนะ นี่อีกครับ
โอ้โห ดูสิ อันนี้ก็หลักพันเหรอครับลุงต้อย
1,000 กว่าบาทเอง ครับ 1,000 กว่าบาท
อ๋อ ดูสิ
ก็มีต้นนี้อีกอ่ะ ครับเนี่ย1,000 กว่าบาท
อ๋อ
ปีใหม่เนี่ยเอาไป
เออสวยสวยสวย
<laughs> มอบให้ผู้ใหญ่สวยมากไม้อยู่ตัวแล้วครับ
เนี่ยครับ
ครับ
เข็มอะไรนี่3ต้นนะสวยมาก
มีเหลือ3ต้นแล้วก็นี่ โมก ครับ
โมก อันนี้โมกโนราไหมครับลุงต้อย
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นโมก โมกเวียดนาม
อ๋ออันนี้โมกเวียดนามหรือว่าโมกแคระครับ
โมกเวียดนาม โมกแคะ ครับ
โอ้โหเยอะนะไซส์นี้เยอะนะครับไซส์นี้หลักพันต้นนั้นก็ยัง
โมกเวียดนาม ใช่
ก็สวยนะครับ
อันนี้ครับอันนี้ชาครับ
เนี่ยชา ดูดิครับ
เหมาะของขวัญปีใหม่นี่ครับ
มันเป็น ไซส์ที่แบบ
เนี่ย
คนเดียวยกนะครับเนี่ยของ
ราคาจับต้องได้ ครับ
บอนไซ
ครับ
เนี่ยช้อนเงินช้อนทองไซส์เล็กก็มี
ครับ
ใช่ไหมด้วยไซส์นี้ก็หลักพันนะครับ
อันนี้ก็1,000 กว่าบาทเหมือนกัน
เนี่ยสวยดีนะ
อันนี้ก็มาสั่งเนี่ย
ช้อนเงินช้อนทองนี่ของขวัญปีใหม่อย่างชั้นดีเลยครับ
ครับ กำลังยกสบายๆครับ แล้วไม้อยู่ตัวหมดแล้วครับ ไม้
โอ้สวยสวยสวย
อันนี้ก็
เนี่ย
ม่วงเจริญใบเล็ก
ม่วงเจริญใบเล็กนี่ครับคือเล็กมากเลยนะใบแบบ
ใบละเอียด
ใบเท่ามด
ใบเล็กอันนี้อยู่ตัวแล้วครับ
อันนี้ก็หลักพัน
หลักพันครับ
โอ้โหน่าซื้อถึงไม่ให้ของขวัญก็น่าซื้อไปเก็บไว้นะครับเนี่ยเข็ม
ครับ เป็นของขวัญ
สวยๆแบบนี้หายากนะ เข็มไซส์ ไซส์เล็กๆสวยๆหายาก อันนี้โมกพวง
โมกพวงก็โอเคนะ
ที่สวยมาก สวยเลยครับนี่
โอเคเลยนะถ้าออกดอกหมดเลยจะสวย
เนี่ยนะครับ
เพราะว่าเขาไล่ช้างไว้มันโป่งเยอะแล้วเดี๋ยวห้อยมาพอดีไง
อันนี้ ครับอ๋อเนี่ยนะดอก
ห้อยมาพอดีพอดีห้อยมาดอกจะห้อยมาพอดีพอดี
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับลุงต้อย
อันนี้หลักพันครับ
หลักพัน
หลักพัน
โอเคเดี๋ยว อันนี้ไซส์หลักพันเนาะ
หลักพัน
โอ้ไม้สวยๆเยอะเนี่ยอย่างลุงต้อยพวกนี้ทำไว้เยอะนะครับเนี่ย
เยอะเลยครับ
มะขาม
เตรียมรอกระถาง
เตรียมเปลี่ยนกระถางนี่สวยสวยหมดแล้วทั้งนั้นพวกนี้ก็ขายใช่ไหมลุงต้อย
ขายหมดเลยครับเนี่ย
มะขามพวกนี้ราคาก็
ขาย
2,000 กว่าบาท
2,000 บาทครับ
เนี่ยสวยนะไม่ใช่ไม่สวยสวยมาก
ครับ
อันนี้เสียบได้เลยนะครับลุงต้อยบ
นะ
วยน้ำนี่เสียบทิ้งไว้งี้มันก็เกิดต่อ
ขึ้นมาแหละ
ขึ้น
ครับ
เชอรี่เหมือนกันเหรอครับ
เชอรี่มันขึ้นมาแหละขึ้นง่ายป่ะบัว
คือตัดกิ่งเสียบเลยนะ
ปากขึ้นมาแหละ
เราก็ไปคิดเยอะ คิดเยอะนี่ไม่เกิดนะ
<laughs> ง่ายง่าย ไปช่องไหนครับ
โอ้อันนี้มะขามต้นนี้
มะขาม
มะขามต้นนี้
ก็หลักพัน
หลักพันนะสวย
คร่าวๆประมาณทัก 3,000 4,000 อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ
3,000 สวยสวยต้นนี้สวย
พอเรากำหนดราคาตอนนี้แล้วเดี๋ยวพอนานไป เดี๋ยวมันใช่ไหม
มันก็ไปอีกเนาะแต่ว่าค่อย
เดี๋ยวลูกค้ามาบอกอ้าวราคานั้นไม่ได้แล้ว
มาดูข้างในนี่นะครับ
ตอนนี้ก็รอเปลี่ยนกระถางก็โอเคกัน
โอ้โหดอกสวยมากนะเชอรี่แคระ
ต้องเข้ารวดใหม่รอเปลี่ยนกระถางให้มัน
ดูครับ ดูดอกถ้าดอกมาพร้อมกันนี่คือแบบ สวยมากดอกสีชมพู เนี่ยมะขาม มะขาม มะขามหลักพัน โอ้โหเยอะ นี่ครับเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าหรือสาวิตรีครับลุงต้อย
เฟื่องฟ้าครับ
เฟื่องฟ้า
<coughs> มันนั้นเฟื่องฟ้า
ดอกสวยมากนี่เทียนทะเล
เฟื่องฟ้านี่ก็อยู่ประมาณ 2,000 เนี่ย
โอ้แพมหน้าต้นนี้รากสวยมากเลย
ครับ
นี่กำลัง
อันนี้1,000 กว่าบาท
เนี่ยพันกว่าบาท
อย่างเงี้ย 1,000 กว่าบาทเนี่ยพวกนี้1,000 กว่าบาท
อันนี้พันกว่าบาทนะครับ
1,000 กว่าบาทพวกนี้เหมือนกันนี่ก็1,000
มี
กว่าบาท
พันกว่าบาท
เนี่ย
โอ้ ก็สวยนะอันนี้ก็เริ่มสวยแล้ว
1,000 กว่าบาท เอาไปหัดเล่นทำได้ครับ
ครับ เนี่ยเห็นโครงสร้าง
เนี่ย1,000 กว่าบาทมาแล้วครับ
มือใหม่ เนี่ยไม้ยังไม่จบเนี่ยเอาไปสร้างต่อให้จบ เนี่ยครับทำยอดทำอะไร
โครงสร้าง ครับ
นี่สวย โอ้
นี่พวกเทียนทะเล
เยอะนะครับ เป็นทะเลไซส์เล็ก
ครับ ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กอย่างนี้ลุงต้อยขายยังไงครับเนี่ยเทียนทะเลไซส์แบบนี้
หลักพัน
หลักพัน
2,000 3,000อย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันก็ต้นใหญ่อันนี้ก็หลายปีนะนี่เนาะ
หลายปีครับอันนี้น่าจะเป็นเพาะเมล็ด
พอเมล็ด
ครับ
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็ตัดทด
เพาะเมล็ด
โอ้โหไซส์ใหญ่เทียนทะเล
ถ้าอย่างนี้ 9,000 เนี่ย
ใหญ่ใหญ่นะครับต้นนี้
สร้างในตัว ครับ
สวยนะครับ